พรานไทยใจเสาะ จัดอีกแล้วครับท่าน ใบสาบเสือนะครับ จะสามารถ ช่วยป้องกันไม่ให้ แม่ของมิ้มต่อยได้ ขยี้ใบแบบนี้ มิ้มก็อาจจะคิดว่าเป็นกลิ่นของ ใบไม้จากธรรมชาตินะครับไม่ใช่จากคนบุกรุก โอเคนะครับผม เราลองมาเทสกันดู ดูนะครับ เห็นไหมครับผม มิ้มเขาไม่ต่อยครับผมนี่ ไม่ต่อยนะครับ มิ้มแก่นะครับผม จัดอีกแล้วครับท่าน พรานไทย วันนี้ พาทุกคน มาตีมิ้มรังแก่ แก่มากนะครับ อือหือ หัวน้ำจะมีหรือเปล่าเช็คกันนะครับผม เดี๋ยวนะ โอ้โห กิ่งไม้ของดีนะครับกิ่งไม้แห้งนะครับ ตัดยากอือหือ แม่ของมิ้มเริ่มกระจาย ตรงนี้หัวน้ำหวานจะหลุดไหมครับ อึบอ่า ตรงนี้เลยครับผม ปลายสุดตรงนี้ โอ้โหทุกคน ลงมาแล้วนะครับ มิ้มแก่ของเรา ได้แล้วครับผม หัวน้ำหวานปิดตา มิมใจดีครับผมเขาไม่ต่อย เต็มหัวเลยนะครับ มิมแก่สวยๆหัวน้ำหวานปิดตานะครับ ฝากผลงานด้วยนะครับ พรานไทยใจเสาะ จัดอีกแล้วครับท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็การรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ